พาทุกคนมาที่เซ็นทรัลเวิลด์มางาน Bangkok Motorbike Festival ครั้งที่ สิบสาม นะครับ นี่โชคดีนะ ยังยั้งมือนะ เห็นว่าตัวเล็กนะ
เพราะอย่างเงี้ยขาหนูเนี่ยมันจะติดหนูก็จะต้องแบบเอาขาขึ้นอย่างนี้ไง
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสม ผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ผมแทค ภรัณยูนะฮะขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการแท็กมาแล้วจ้าจ้าจ้าพาทุกคนมาที่เซ็นทรัลเวิลด์มางาน Bangkok Motorbike Festival ครั้งที่ สิบสาม นะครับ ใครที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อย่าลืมติดตามคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมรับรองว่างานนี้สุดจริงๆ จะมีทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ เดี๋ยวมาดูโดยรวมนะครับว่าเป็นแบบไหนกับรายการแท็กมาแล้วจ้าข้างนอกนะฮะก็จะมีงานประกวดพวก custom นะฮะส่วนมากจะเป็นพวกสาวกยามาฮ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะที่เขาจะมาประกวดกันที่เขาจะมาถ่ายรูปกันก็จะมีคณะกงคณะกรรมการนะฮะมาดูนะครับว่าเฟี้ยวขนาดไหนสวัสดีนะครับพี่ไอตัวนี้แต่งแทบไม่เหลือเขาคงเดิมเลยอะ เป็นคณะกรรมการนี่คือไอเดียดีให้ผ่านเลยเย็ดแค่มึงดูคันนี้ มึงดูคันนี้เย็ด ใจแม่งได้บิ๊กไบค์ทุกอย่างสามารถมาในงานนี้หมดนะฮะไม่เป็นยามาฮ่าฮอนด้าไทยองไทยอัมนะครับผมมาได้ทุกคันนะครับถือว่าเราเป็นชาวสองล้อนะฮะเพราะทุกคนเป็นเพื่อนกันได้นะฮะดูแต่ละคันไดน่าก็มีนะ ส่วนใครที่ชอบแบบทัวร์ลง touring ก็มีหมดนี่น่ารักด้วย นี่น้องมาแอบอยู่ตรงนี้น้องน่ารักมากตรงนี้ใครพลาดงานนี้นะผมบอกเลยนะอุ้ย street นี่คือรถรถสมัยก่อนนะใครที่ชอบฮาร์เลย์ใครที่ชอบนี่ต้องผ่านมาก่อนนะรถ street เนี่ย ไอ้เชี่ยเดิมๆละขี่ฮาร์เลย์แล้วไม่เคยขี่ street นะไม่ใช่แล้วพวกซุปเปอร์ฟง Super Four เนี่ยต้องผ่านมาหมดอันนี้แก๊งเด็กกระโปรงแก๊ง downtown แก๊งเด็กกระโปรงนี่เห็นไหมแก๊งเด็กกระโปรง กูดึงดาวไอสัตว์ไม่ใช่ downtown นี่นี่นี่รถคันนี้ที่กูชอบ นี่กูชอบยังไง
มาถ่ายรูปไม่ได้ประกวด
เอา แล้วไม่ขี่อ่ะ
ดีดีดี
เอาแล้วเราไม่ช่วยเขาว่า เขาเดินมาเอง อ่ะแอ๊กแอ๊กเหรอแอ๊กเหรอ
แท็กมาแล้วจ้า แท็กมาแล้วจ้ะ
ในการทักทายสไตล์เราง่ายๆเลย อันนี้เพราะในกลุ่มนะ ห้ามไปทำเลียนแบบที่ไหนนะ ถ้าไปทำที่อื่นมึงโดนตีนนะ แต่นี่เฉพาะกลุ่มเราได้
เฮ้ยคือว่า เฮ้ยคือว่า เฮ้ยคือว่า
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มีโชคดีนะยังยั้งมือนะเห็นว่าตัวเล็กนะ ถ้าตัวพอๆกันนี่โดนผมไปแล้วมาต่อฮะฝั่งนี้เป็นฝั่งเสื้อผ้าของจิ๊กน่ารัก
แท็กมาแล้วจ้า แท็กมาแล้วจ้ะ
นี่ใครที่ชอบ feel camping นี่ร้านพี่ชายผมเองต้องมา บอกเลยต้องมาโคตรสวยโคตรสวยแวะกันมาได้นะฮะร้านพี่เอ๋อนะฮะสุดยอดนี่เยอะเลยนี่คือมางานเนี้ยชอบวันไหนจัดไปสวยๆขอติ๊กเกอร์ได้ไหมพี่ ว่ามางานนี้นะกูได้ติ๊กเกอร์เต็มกระเป๋าแน่เลยอะมางานติ๊กเกอร์ไอ้สัสคือมันไม่ใช่มีเฉพาะมอเตอร์ไซค์มันยังมีพวก camping ด้วยสามารถมาได้มีบ้านด้วยตรงนี้ก็จะเป็นพวก โชว์รถ custom ซึ่งสวยมากร้านนี้ก่อนเลยเอาไปใส่ร้านสักเท่าไหร่เนี่ยพี่ นี่ รีเจนซี่สวยทั้งนั้นเลยอะ ไอ้นี่ก็ขอติ๊กเกอร์เขาอย่างเดียวเลยชิบหายพี่ติ๊กเกอร์แม่งโคตรสวยพี่ครับส่ง
เป็นศิลปินของออสเตรเลียค่ะ
พี่ แม่งติ๊กเกอร์แม่งฝีมือเขาดีนะและนี่ก็เป็นพวกเสื้อนะฮะดูเสื้อดูเสื้อไอ้ชิ้นนี้เสื้อญี่ปุ่นนะ เฟี้ยวนะ โคตรสวยนะนี่โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวมากนี่ไงเขาแจก ต่อไปเหมือนมาเดินหายตังค์แต่แม่งเป็นเป็นติ๊กเกอร์เว้ยแต่นี่ชอบว่ะพี่ จะซื้อจะไปติดจะไปติดร้านสักพันหนึ่งได้ไหม นี่แค่ข้างนอกนะกูโดนไปแล้วเอากระดาษสีสีอีนี่เท่าไหร่ดีกว่า อันนี้เท่าไหร่กูอย่างชอบเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวที่นี่คือ เซ็นทรัลเวิลด์ใครที่ชื่นชอบนะ ซื้ออันนี้นะ แล้วก็ไป paint ข้างนอกโคตรสวยผมบอกให้รถแต่ละแบรนด์ก็จะมาอยู่ในนี้นะฮะอันนี้เกี่ยวกับกล้อง GoPro เว้ยเอาไว้ติดรถมอเตอร์ไซค์เวลาทุกคนออกทงออกทริปอะ ใส่ไปได้เห็นไหมรถแต่ละคันนะฮะมาอยู่นี่หมดนะฮะ เห็นไหมฮะ
ยังไงบรรยากาศวันนี้
สุดติ่งจริงๆใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะแล้วไม่เคยขี่เวสป้ามาก่อนนะถือว่าไม่สุดนะบอกให้ บี เอ็ม เนี่ยถ้าให้พูดถึงนะเรื่องวิวัฒกรรมหรือเรื่องเทคโนโลยีต้องให้เขาขนลุกอะดูเครื่องมึงดิ พันแปดนี่คือแบบ ทะลุมิตินะเว้ยไอ้ไอ้นี่เหมากลุ่มเราไอ้เหี้ยสีแม่งได้สวยกิ๊บมากเลยอะนี่ถ้าทางไกลนะทางตรงนะ ง่วงนอนได้เลยอะนิ่มนิ่มจริงมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งบอกเลยว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นคือ Harley Davidson เย็ดแค่
แท็กมาแล้วจ้า
แท็กมาแล้วจ้ะ
มาฮาร์เลย์ถ้าไม่มาอินเดียนไม่ได้มาด้วยกันขออนุญาตไอ้เชี่ยแม่งเฟี้ยวมากคือไม่ต้องทำอะไรแล้ว รับรองใครที่ชอบอินเดียนนะฮะสามารถมาซื้อได้มาชมได้ราคาไม่แรงนี่หมวกเฮ้ย อันนี้มัน collab กันเหรอ เชี่ยโคตรเฟี้ยวเลย
แท็กมาแล้วจ้า
ชุดนี้แม่ง สามพัน ใบในโลกนะเว้ยนี่คือหนึ่งใน สามพัน ใบนะเว้ยดำเงาอันนี้คือดำด้านมาต่อมาต่อ เคสปีดส่งเข้าประกวดเคสปีดคือคนที่เอารถมาเดิมๆเนี่ยแล้วก็มาเปลี่ยนตรงเคสปีดนะฮะซึ่งผมก็เคยจัดมาเหมือนกันอยากจะเหมารถคันนี้กลับบ้านเลย อันนี้ยกไปเลยยก ยกรถไปเลยครับแท็กเอ้ยลูก อุ้ยใจหายแวบอุ้ยเล่นปากเล่นคำด้วยเนี่ยนี่ต่อนี่ ตอนนี้ดีกว่า นี่คันนี้ นี่ คันนี้คือคันอมตะพี่ก๊อฟ คันนี้บอกเลยนะสมัยผมเนี่ยใครมีถือว่าสุด
แท็กมาแล้วจ้า
แท็กมาแล้วจ้ะ
นี่คุยกับสาวๆดีกว่านี่ สวัสดีนะครับ
วายอค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแต้วค่ะ
แต้วแต้วคะ
ค่ะ
แต้วชอบคนขับมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
ชอบมากหนูชอบขึ้นคล่อมมอไซค์
จริงเหรอคะ เวลาหนูขึ้นหนูขึ้นยังไงลูก
มันมันก็มันก็แล้วแต่สถานการณ์
ครับผม จะให้พี่ ซ้อนหลังหรือซ้อนหน้า
ซ้อนหน้าดีกว่าซ้อนหน้าคือพี่ต้องหันหน้ามาตรงนี้นะ
อุ้ยได้เหรอลูก
หนูจะเป็นคนขับให้พี่เอง
อย่างนี้เหรอคะ
แล้วตำรวจจะมาจะลงเราไหมคะถ้าอย่างเงี้ยขาหนูเนี่ยมันจะติดหนูก็จะต้องแบบเอาขาขึ้นอย่างงี้ไง
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
เออเมียพี่มาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
อ๋อไม่มา
เมียพี่ตายตอนเช้าแล้วขอบคุณมากนะครับ ดูท่าแต่ละท่า สวยจริงๆดูสิ เมื่อกี้อยู่บูธข้างหน้าแต่บังเอิญฝนตกก็เลยต้องแอบ
อพยพเข้ามาข้างใน
มาอยู่คนเดียวเหรอคะ
สองคนค่ะ
หนูคะหนูมาเพ่นพ่านเดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่ะชายฉกรรจ์เยอะนะคะหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อมิ้นค่ะ
ชื่อมิ้นมิ้นชอบมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบคนขับมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
ชอบ รวมๆแล้วก็มีเสน่ห์เหลือเกินค่ะ
เฮ้ยคุยถึงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อ๋อใช่
แล้วก็คนขับด้วยใช่ไหมคะหนูเอาเสื้อช็อปพี่ไปเลย <laughs> ถอดเลยขอบคุณมากนะคะชุดนี้รัดไหม
ไม่รัดเท่าไหร่หายใจได้อยู่
ขออนุญาตนะคะ อ๋อไม่ไม่ได้แล้ว
แท็กมาแล้วจ้ะ
และนี่คือบรรยากาศของงานวันนี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับผม รับรองเราจะมีแบบนี้อีกเรื่อยๆ ถ้ามีงานมอเตอร์ไซค์นะฮะ เราจะไม่พลาดแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ
แท็กมาแล้วจ้ะ